รวมพวกเราชาวพระเพลิงพริ้งเพลิดพราว ยิ่งสกาวการศึกษามากยิ่งคน สร้างปัญญาเสริมวิชาเพื่อทางคน ปัญญาชนสีของชาติรู้พอเพียง สรรความรู้พร้อมเชิดชูคุณธรรมสูงส่ง
โรงเรียนบ้านพระเพลิง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2513 ที่อยู่ปัจจุบัน 241 หมู่ 12 ตำบลพระเพลิง อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว โรงเรียนบ้านพระเพลิง ภายใต้การบริหารงานของนางสาวดวงเดือนสายทน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระเพลิง นางสาวตรีนุช ศรีสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระเพลิง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านพระเพลิง ผู้บริหารโรงเรียน 2 คน ข้าราชการครู 22 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ครูต่างชาติ 1 คน นักการภารโรง 1 คน รวมจำนวนทั้งสิ้น 27 คน ข้อมูลนักเรียนโรงเรียนบ้านพระเพลิง ช่วงชั้นประถมวัยจำนวน 97 คน ช่วงชั้นประถมศึกษาจำนวน 227 คน ช่วงชั้นมัธยมศึกษาจำนวน 111 คน รวมทั้งสิ้น 435 คน
การนิเทศติดตามการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นการพัฒนา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 1 ภาคเรียนที่ 1/2567 โรงเรียนบ้านพระเพลิง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 1 โรงเรียนบ้านพระเพลิง ภายใต้การบริหารงานของนางสาวดวงเดือนสายทน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวตรีนุชศรีสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้แบ่งการดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานของโรงเรียนออกเป็น 4 งานประกอบด้วย 1. การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านพระเพลิง ได้ดำเนินโครงการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 ในโครงการสถานศึกษาดีมีแรงบันดาลใจ โดยการยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนแห่งแรงบันดาลใจ ประจำปีการศึกษา 2567 โดยได้ดำเนินการดังนี้ มิติที่ 1 คุณภาพผู้เรียน องค์ประกอบที่ 1 ทักษะแห่งศตวรรษที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านพระเพลิง มีการสร้างองค์ความรู้ของผู้เรียน โดยผู้เรียนมีการเรียนรู้ในทักษะ กระบวนการกลุ่ม ทักษะการสื่อสารที่ใช้ภาษาอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ และทักษะการใช้เทคโนโลยีในการออกแบบผลงาน และนำเสนอผลงาน มีรูปแบบทักษะการคิดเชิงระบบ ทักษะการนำเสนอที่น่าสนใจและสร้างสรรค์ องค์ประกอบที่ 2 ผลงานเชิงสร้างสรรค์ ผู้เรียนมีการสร้างสรรค์ผลงาน พัฒนาชิ้นงาน ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง มิติที่ 2 การบริหารและการจัดการ องค์ประกอบที่ 1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายสู่แรงบันดาลใจ โรงเรียนบ้านพระเพลิง ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจของสถานศึกษา สะท้อนความเป็นอัตลักษณ์ของผู้เรียนและเอกลักษณ์ของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการคุณภาพอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารโรงเรียนบ้านพระเพลิง ได้ดำเนินการจัดการระบบบริหารจัดการคุณภาพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ชัดเจน และเป็นปัจจุบัน ดำเนินการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการบริหารจัดการอย่างเป็นประโยชน์สูงสุด ได้ดำเนินการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพของครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง มีการประชุมชี้แจงของภาคีเครือข่าย ความร่วมมืออย่างสม่ำเสมอ มีการสร้างแรงบันดาลใจด้วยการชมเชย ยกย่องความสำเร็จของครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 3 นวัตกรรมการบริหาร หรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ผู้บริหารโรงเรียนบ้านพระเพลิง
ได้มีจุดจุดหนึ่งได้มีมุมเรียนรู้
ได้จัดลำดับความสำคัญ
ได้ดึงแรงบันดาลใจเนี่ยเข้าไปในห้อง
แนวคิดหลักการหรือแรงบันดาลใจของผลงาน
การแต่งห้องนะคะ
หรือนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ
ไม่ เน้นเยอะ
ได้กำหนดจุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน
ให้สวยงาม
โดยได้ออกแบบกระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงานในรูปแบบผังงาน ประยุกต์ใช้ทรัพยากรที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และมีการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ของงาน ประโยชน์ของงานที่ได้รับ จัดทำสารสนเทศผลที่เกิดตามจุดประสงค์ ผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายและประโยชน์ที่ได้รับก่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน ปัจจัยความสำเร็จเป็นผลมาจากการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง บทเรียนที่ได้รับสอดคล้องกับข้อมูลการดำเนินงาน และมีการเผยแพร่ด้วยการจัดนิทรรศการนำเสนอผลงานในเวทีวิชาการ มิติที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ องค์ประกอบที่ 1 บรรยากาศ สภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนบ้านพระเพลิง มีการสร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมของห้องเรียนที่ถูกต้องตามมาตรฐาน และมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 2 กระบวนการจัดการเรียนรู้แห่งศตวรรษ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านพระเพลิง ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก มีการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ นำผลการวัดและประเมินผลมาใช้พัฒนาการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการบันทึกหลังการสอนโดยระบุวิธีการใหม่ที่ใช้แก้ไขปัญหา หรือพัฒนาผู้เรียนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 3 การสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ ครูโรงเรียนบ้านพระเพลิงมีบุคลิกภาพที่ดี แต่งกายสุภาพสะอาด และเหมาะสม มีเทคนิคในการจัดการชั้นเรียนที่ดี มีการสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้แห่งศตวรรษของผู้เรียน มีการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียนโดยใช้คำพูดเชิงบวก และให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะการคิดที่สามารถให้ผู้เรียนนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ องค์ประกอบที่ 4 นวัตกรรมหรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ครูได้จัดลำดับความสำคัญแนวคิดหลักการ หรือแรงบันดาลใจของผลงาน หรือนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ได้กำหนดจุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน โดยได้ออกแบบกระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน ในรูปแบบผังงาน ประยุกต์ใช้ทรัพยากรที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และมีการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ของงาน ประโยชน์ของงานที่ได้รับ จัดทำสารสนเทศผลที่เกิดตามจุดประสงค์ ผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายและประโยชน์ที่ได้รับ ก่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน ปัจจัยความสำเร็จเป็นผลมาจากการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง บทเรียนที่ได้รับสอดคล้องกับข้อมูลการดำเนินงานที่มี และมีการเผยแพร่ด้วยการจัดนิทรรศการนำเสนอผลงานในเวทีวิชาการ 2. การบริหารงบประมาณ 1. การวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับนโยบายและความต้องการ การวางแผนการใช้งบประมาณของทางโรงเรียนบ้านพระเพลิง มีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับภารกิจ นโยบาย ปัญหา และความต้องการในการบริหารและจัดการศึกษา พัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีการนำแผนการปฏิบัติการไปใช้ตามวัตถุประสงค์ ตามระยะเวลาที่กำหนด 2. การจัดการการบริหารการเงินบัญชี และพัสดุ โรงเรียนบ้านพระเพลิง มีการจัดการระบบการบริหารการเงิน บัญชี และพัสดุอย่างชัดเจน และมีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารงานทำให้มีความถูกต้อง เป็นปัจจุบัน โปร่งใสและตรวจสอบได้ 3. การควบคุมการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ โรงเรียนบ้านพระเพลิง มีการควบคุมการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบชัดเจน มีความถูกต้องเป็นปัจจุบัน โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการตรวจสอบการเบิกจ่ายงบประมาณการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ตามปฏิทินที่กำหนดไว้ในแผนงาน โครงการ กิจกรรม และมีรายงานผลการเบิกจ่ายที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน 4. การตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ โรงเรียนบ้านพระเพลิง มีการประเมินความเสี่ยงด้านการเงิน บัญชีและการพัสดุของสถานศึกษา โดยได้ดำเนินการ ดังนี้ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีครอบคลุมแหล่งเงินทุกประเภทที่อยู่ในความรับผิดชอบของสถานศึกษา มีการจัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวันโดยถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเก็บรักษาเงิน คำสั่งบันทึกมอบหมายผู้ทำหน้าที่รับจ่ายเงินอย่างชัดเจน มีการจ่ายเงินทุกรายการได้รับการอนุมัติจากผู้มีอำนาจ มีการจัดทำทะเบียนคุมการรับและนำส่งเงินรายได้แผ่นดิน หลักฐานการนำส่งเงิน มีการจัดทำทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณเพื่อควบคุมเงินแต่ละประเภท ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน มีทะเบียนคุมเงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานครบทั้ง 5 รายการ มีการจัดส่งสำเนารายงานเงินคงเหลือประจำวัน ณ วันสุดท้ายของเดือนให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป 6 เดือนขึ้นไป มีการแต่งตั้งผู้ทำหน้าที่ตรวจสอบรับจ่ายประจำวัน เพื่อให้มีระบบการควบคุมภายในที่ดี และมีการตรวจสอบที่ได้รับมอบหมาย 3. การบริหารงานบุคคล 1. การพัฒนาส่งเสริม ยกย่องเชิดชูเกียรติครู และบุคลากรทางการศึกษา สู่ความเป็นมืออาชีพ โรงเรียนบ้านพระเพลิง มีการวางแผนพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถ มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถตรงตามวิชาชีพ ส่งเสริมความก้าวหน้าวิชาชีพครู และมีการยกย่องเชิดชูเกียรติครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง 2. พัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ มีศักยภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนบ้านพระเพลิง ได้จัดทำแบบสอบถามความต้องการพัฒนาตนเองของผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อวางแผนการพัฒนาอย่างเป็นระบบและสนับสนุนให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับพัฒนาตามหลักสูตรที่กำหนด ที่เชื่อมโยงความก้าวหน้าในวิชาชีพและส่งเสริม และพัฒนาบุคลากรในรูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริมและพัฒนาครูให้ออกแบบการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการวัดประเมินผล ที่เน้นทักษะการคิดขั้นสูงผ่านกิจกรรมการปฏิบัติจริง และส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้บริหารครู และบุคลากรทางการศึกษาพัฒนาตนเองผ่านทางระบบออนไลน์ และแบบ Face to Face 4. การบริหารงานทั่วไป 1. การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนบ้านพระเพลิง มีการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐาน จัดทำระบบสารสนเทศให้เป็นหมวดหมู่เป็นปัจจุบัน พร้อมนำไปใช้ในการจัดการศึกษาบริการข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบ ให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และติดตามประเมินผลการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา 2. การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน โรงเรียนบ้านพระเพลิง ได้ดำเนินการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบดูแล แต่งตั้งเป็นลายลักษณ์อักษร และสำรวจความคิดเห็น ความต้องการ ความจำเป็นในการปรับปรุง ซ่อมแซมบำรุงรักษา และสำรวจสถานที่ชำรุดทรุดโทรมที่ต้องปรับปรุงซ่อมแซม และบำรุงรักษา รวมทั้งปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบให้แข็งแรง ปลอดภัย และสรุปประเมินผลรายงานการใช้อาคารเรียน อาคารประกอบ 3. การเสริมสร้างโอกาสและความปลอดภัยสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพระเพลิง มีแผนเผชิญเหตุเพื่อความปลอดภัยสถานศึกษา มีการทดสอบแผนเผชิญเหตุทั้งแบบที่ฝึกจำลองและฝึกเต็มรูปแบบ มีการดำเนินการจัดทำแผนเสริมสร้างความปลอดภัย ศึกษาตามมาตรการความปลอดภัย 3 ป. 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพระเพลิง มีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดให้กับนักเรียนระดับประถมศึกษา มีกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กประถมวัย โดยประยุกต์ใช้องค์ความรู้เพื่อส่งเสริมทักษะสมอง มีการบูรณาการจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันยาเสพติด สอดแทรกกับสาระวิชาต่างๆ และมีการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว 5. การพาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนบ้านพระเพลิง ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อกำหนดแผนและแนวทางการดำเนินงานติดตามค้นหาตกหล่น และเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีการตรวจสอบวิเคราะห์ข้อมูลเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน 6. ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านพระเพลิง มีนโยบายในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการดำเนินงานตามกระบวนการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบ 5 ขั้นตอน คือ มีคณะกรรมการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีภาคีเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีผลการดำเนินงานที่เข้มแข็ง สามารถเป็นแบบอย่างได้ 7 อาหารกลางวัน โรงเรียนบ้านพระเพลิง มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการอาหารกลางวัน มีการจัดทำข้อมูลจำนวนนักเรียน ส่งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้มีการกำหนดรายการอาหารด้วยโปรแกรมไทยสคูลลัน มีการประกอบอาหารที่มีความสะอาดถูกต้องตามหลักโภชนาการและสุขอนามัยนักเรียน จากการดำเนินงานของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านพระเพลิง ทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้น เกิดจากการร่วมแรงและร่วมใจในการดำเนินงานของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านพระเพลิง สามารถดำเนินงานจนสำเร็จลุล่วงได้อย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้นักเรียนสามารถพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ เกิดการเรียนรู้ควบคู่คุณธรรมและจริยธรรม อันนักเรียนจะสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง และส่วนรวมอย่างสูงสุด